ให้สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้นะครับกับมิกกี้เสกรถสวยนะครับนอกจากรถยนต์แล้วมิกกี้ก็ยังทำในเรื่องของมอเตอร์ไซค์ด้วยสำหรับคันนี้บอกก่อนนะฮะในเรื่องของ Harley Davidson นะครับตัวนี้เป็นตัว Fatboy นะครับก็ปีค่อนข้างลึกหน่อย ทำไมถึงเรียกว่าปลุกชีพด้วยนะครับเพราะว่าคันนี้นอกจากจะมา ทำให้รถสวยแล้วก่อนหน้านี้รถคันนี้ไม่สามารถสตาร์ทติดได้นะครับกับรถ Fatboy ที่จอดนานๆไม่ว่ารถอะไรก็ตามจอดนานๆมันมีอะไรพังมาตามเพียบไปหมดเลยนะฮะสำหรับคันนี้เปลี่ยนอะไรไปบ้างนะครับเริ่มจากยางก่อนเลยรถจอดนานๆน่าจะนานมากนะ3-4-5 ปีนะยางเยิงแตกหมดเลยอันนี้เปลี่ยนใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับเบรกติดโช้ครั่วนะครับ ไปหมดเลยนะฮะแผงคอตรงนี้ก็เปลี่ยนใหม่ตอนแรกมันจะกลางๆสีมันจะแปลกๆหน่อยนะครับในส่วนของหัวเทียนเปลี่ยนแน่นอนนะครับหัวเทียนเปลี่ยนเพราะอะไรนะฮะในถังน้ำมันนะครับเป็นน้ำมันเก่าตั้งแต่5 ปีก่อนหน้านี้นะครับในถังน้ำมันนี่ถ้าเอารูปมาได้จะบอกว่าข้างในเป็นขี้เกลือหมดเลยนะครับต้องเปลี่ยนใหม่แฮนด์เปลี่ยนใหม่นะครับแล้วก็ตุ๊กตาเปลี่ยนใหม่เพื่อให้สามารถ เลี้ยวได้เต็มวงนะครับเพราะก่อนหน้านี้แฮนด์มันติดถังน้ำมันไม่สามารถเลี้ยวได้ทั้งหมดก็เลยเปลี่ยนเรียบร้อยนะครับตัวล้อหน้าหลังเปลี่ยนใหม่เลยยางนะฮะเพราะว่ามันโดนสีแล้วก็แตกไปแล้วนะครับตัวบางโคนดัดด้วยนะครับดัดเพื่อให้มันเข้ารูปเพราะว่าก่อนหน้านี้ศูนย์เสริมมันเสียหมดเลยนะครับยังต้องมาตั้งอีกหลายๆอย่างไล่สายไฟต้องพูดถึงไล่สายไฟใหม่อยู่แล้วนะครับแล้วในส่วนของเบรกก่อนหน้านี้ไม่อยู่ตำแหน่งนี้มันอยู่ตำแหน่งข้างๆซึ่งมันไม่สามารถเข้าได้สุดใช่ไหมเข้าไม่สุดเสร็จมันก็จับหน้าจานไม่ตรงนะไม่เต็มนะเราก็มาจับมานี้ใหม่ต้องกลึงตรงนี้ใหม่ทั้งตัวนะฮะ ตอนนี้ก็กลับมาค่อนข้างสมบูรณ์แต่ว่าก็จะมีริ้วรอย นี่ไม่ใช่รอยมือช่างนะครับแต่เป็นรอยที่จอดไว้นานๆตอนนี้เป็นหน้าที่ของผมครับที่ต้องทำความสะอาดคันนี้ใหม่นะครับในส่วนของกองก่อนหน้านี้ไม่ใช่กองนี้เป็นกองเดิมจากโรงงานตัว Fatboy อันนี้เปลี่ยนเป็นกองแต่งหายใจดีขึ้น เครื่องรื่นขึ้นแน่นอนนะฮะแล้วก็ในส่วนของไฟหน้าตอนนี้ยังไม่ใช่ของแท้นะครับจะไม่ใช่ของที่ตัวเจ้าของสั่งมาเดี๋ยวจะมาเป็นของแท้กำลังจะมาติดตั้งอันนี้ใส่ของเทียบไปก่อนเดี๋ยวเรียกว่าของเทียมของเรียกว่าของเทียมนะครับเดี๋ยวเราพามาดูครับว่าหลังจากที่ผมปรุงรถเสร็จแล้วเนี่ยนะครับรถจะออกมาสวยน่าขับขนาดไหนครับอันนี้ต้องขอบคุณนะครับเจ้าของรถด้วยคุณอ้อยคอนะครับที่ไว้วางใจมิกกี้เสกรถสวยเป็นผู้เสกรถสวยคันนี้นะครับเดี๋ยวเราพามาดูกันว่าขั้นตอนต่อไปทำอะไรสวัสดีครับ